ตอนนี้นะคะประเทศญี่ปุ่นก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ และสิ่งที่คนญี่ปุ่นทำในช่วงนี้นั่นก็คือ koromogae สลับเอาเสื้อผ้าในช่วงฤดูร้อนนะคะ เก็บเข้าตู้แล้วก็นำเสื้อผ้านะคะ ที่ใส่สำหรับช่วงอากาศหนาวนะคะออกมาสำหรับการวางเสื้อผ้านะคะ ก็จะวางเก็บเสื้อผ้าในแนวตั้ง เราสามารถเลือกลายเสื้อได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องนะคะคุยเสื้อจากด้านใต้ขึ้นมาค่ะ โค้ทต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้โค้ทเท่าไหร่เพราะว่าอากาศยังไม่หนาวถึงขนาดว่าจะต้องใช้โค้ทนะคะ สำหรับเสื้อผ้านะคะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เทรนสีก็จะเป็นเทรนที่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอกกับช่องอ๊คซังปากเป็ดค่ะ ตอนนี้นะคะประเทศญี่ปุ่นก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ และสิ่งที่คนญี่ปุ่นทำในช่วงนี้นั่นก็คือ koromogae koromogae คือการผลัดเปลี่ยนนะคะ สลับเอาเสื้อผ้าในช่วงฤดูร้อนนะคะ เก็บเข้าตู้หรือว่าเข้ากล่องเข้าชั้นนะคะ แล้วก็นำเสื้อผ้านะคะที่ใส่สำหรับช่วงอากาศหนาวนะคะออกมาค่ะ สำหรับนะคะ koromogae ของปีนี้นะคะ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เริ่มทำกันตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยาแล้วค่ะ แต่ว่าโอ๊คเองนะคะก็มีการแอบอู้นิดหน่อยนะคะ ยังไม่ได้เริ่มทำก็เพิ่งจะมาเริ่มทำเอาตอนกลางเดือนตุลานี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะวิธีการผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะของโอ๊คกันค่ะ นะคะนี่ก็คือเป็น closet นะคะของโอ๊คกับพี่โยนะคะ ก็คือจะอยู่ในประตูอีกห้องหนึ่งนะคะ แยกเป็นห้องออกจากห้องนอนนะคะ คือเดินเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้เป็นโซนที่ว่าใช้ในการแต่งหน้านะคะ มี accessory มีสกินแคร์อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นราวนะคะสำหรับแขวนเสื้อผ้านะคะที่ใช้ด้านบนก็จะเก็บกระเป๋านะคะ ส่วนบนสุดนู้นนะคะโอ๊คก็ไว้พระพุทธรูปค่ะ คือเป็น loft นะคะโอ๊คสามารถขึ้นไปสวดมนต์นั่งสมาธิได้ค่ะ ข้างของเราที่ใช้แขวนเสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็น step เป็นขั้นบันไดแบบนี้ค่ะ เพื่อว่าใช้ปีนขึ้นไปบน loft ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะสำหรับวางเสื้อผ้าค่ะ ก็คือทำเป็นช่องว่างๆนะคะ แต่ว่าตัวโอ๊คนะคะเอา ดัดแปลงนะคะทำให้เป็นสองชั้นนะคะ แล้วก็เอาตะกร้ามาใส่นะคะ เพื่อที่จัดเก็บเสื้อผ้าได้มากขึ้นและเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ คือเดิมนะคะชั้นก็จะเป็นชั้นว่างๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นชั้นโล่งๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโอ๊ครู้สึกว่ามันวางของได้น้อยค่ะ ก็เลยดัดแปลงโดยการเอานะคะตะแกรงเหล็กนะคะ มาดัดงอแบบนี้นะคะ เพื่อสร้างให้เป็นสเต็ปขึ้นมานะคะ เราจะได้วางของนะคะ เป็นตะกร้าทั้งหมดสองชั้นได้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลิ้นชักนะคะ เราก็สามารถดึงออกมานะคะ แล้วก็เลือกเสื้อผ้าได้ค่ะ สำหรับการวางเสื้อผ้านะคะ ก็จะวางเก็บเสื้อผ้าในแนวตั้ง อันนี้ยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามแล้วนะคะ อันนี้คือเสื้อผ้าของพี่โยนะ คือโอ๊คก็จะวางให้เป็นแบบนี้เพื่อที่ว่าเวลาหยิบใช้ เราสามารถเลือกลายเสื้อได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องนะคะ คุยเสื้อจากด้านใต้ขึ้นมาค่ะ และสำหรับนะคะการทำ koromogae นะคะ หรือการเปลี่ยนสลับเอาเสื้อผ้าฤดูร้อนนะคะ เก็บเข้าตู้แล้วเอาเสื้อผ้านะคะสำหรับฤดูหนาวออกมานะคะ ก็ โอ๊คจะทำง่ายๆก็คือว่าในเมื่อมันเป็นชั้นอยู่แล้วนะคะ จะยกเฉพาะชั้นนะคะที่อ่าเป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตเสื้อบางๆนะคะ หรือว่าเสื้อแขนสั้นนะคะ เอาไปเก็บเข้าตู้ทั้งตะกร้าแบบนี้เลยค่ะ สำหรับในนะคะบริเวณ closet นะคะ นี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าที่ใช้เป็นประจำนะคะ แต่เสื้อผ้าที่ไม่ใช้ประจำนะคะโอ๊คจะไปเก็บไว้ในอีกห้องนึงค่ะ ฉะนั้นก็คือวันนี้นะคะโอ๊คก็จะนำเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าในส่วนของฤดูร้อนนะคะ ไปเก็บในอีกห้องนึงแล้วก็นำเสื้อผ้าที่เป็นส่วนเสื้อผ้าฤดูหนาวนะคะ ออกมาไว้ในห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ห้องที่ใช้เก็บเสื้อผ้าค่ะ ในห้องนี้นะคะเป็นห้องนะคะที่ห้องว่างที่ไม่ได้ใช้งานนะคะแล้วก็มีเป็นตู้นะคะสำหรับเก็บเสื้อผ้านะคะ built-in อยู่ในตัวโอ๊คก็จะเอาเสื้อผ้านะคะที่ไม่ได้ใช้ปัจจุบันนะคะ ก็อย่างเช่น ในช่วงหน้าร้อนนะคะโอ๊คก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ มาเก็บไว้นะคะในตู้นี้นะคะ แล้วก็ในช่วงหน้าหนาวนะคะ หรือฤดูในช่วงที่อากาศเย็นนะคะโอ๊คก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ มาเก็บไว้ค่ะ ก็คือจะมีการสลับผลัดเปลี่ยนกันแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการ koromogae ในสไตล์ของโอ๊คเองค่ะ สำหรับตู้นี้นะคะก็จะไว้ในส่วนของเสื้อโค้ทต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้โค้ทเท่าไหร่เพราะว่าอากาศยังไม่หนาวถึงขนาดว่าจะต้องใช้โค้ทนะคะ ส่วนสำหรับตู้นี้นะคะก็จะเป็นแจ็คเก็ตสั้นค่ะ ก็เอาไว้ใช้นะคะคลุมในช่วงฤดูนี้ได้นะคะ แต่ว่าก็จะไม่เอาเข้าไปไว้ใน closet นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะคะ ก็เวลาที่จะใช้ก็มาหยิบไปแต่ละตัว แล้วพอใช้เสร็จแล้วก็ไปแขวนไว้ใน closet ค่ะ สำหรับงานของอ๊คที่จะต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือนำเอาเสื้อหนาวเสื้อต่างๆนะคะ ที่เก็บไว้ใน ถุงด้านล่างแบบนี้นะคะ ออกไปสลับเอา เปลี่ยนกับตะกร้านะคะ ที่ใส่เสื้อผ้าฤดูร้อนมาแทนค่ะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อหนาวของพี่โยนะคะ น้อยมากของพี่โยมีแบบ แล้วก็นี้ของพี่โยก็คือ ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็จะมีอันนี้อันนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้ที่เป็นของพี่โย เราก็จะเอาสองอันนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ ออก ลักษณะการเก็บของนะคะ ก็จะเน้นการเก็บเสื้อผ้าพับเสื้อผ้านะคะ ในแนวตั้งนะคะ ก็คือ เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ได้วางซ้อนๆกันนะคะ ก็คือจะวางเพื่อที่จะให้เห็นนะคะว่าหนึ่งตะกร้าเนี้ยมีเสื้อผ้าอะไรอยู่บ้าง โดยที่เราไม่ต้องนะคะ คุยเสื้อผ้าจากด้านล่างขึ้นมา เพื่อป้องกันการทำงานซ้ำซ้อนค่ะ ไม่งั้นเราจะต้องพับผ้านะคะ ที่มันกระจัดกระจายจากการที่เราคุยเสื้อผ้านะคะ ก็คือจะพับเก็บแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันในตะกร้าผ้าทางนู้นเนาะ อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมที่ว่าบางนะคะ ก็คือยังไม่ใช่ถ้าเนื้อหนาจะเป็นอันนี้เดี๋ยวจะยังไม่ใช้ในช่วงฤดูนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นอ่า เป็นไหมพรมแบบบางนะคะ แล้วก็เป็นสเวตเตอร์นะคะ ก็เอาไปด้วยนะคะ สำหรับเสื้อผ้านะคะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เทรนสีก็จะเป็นเทรนที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมค่ะ ก็คือใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีทางการเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ สีของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะเน้นนะคะในสีที่ค่อนข้างทึบนะคะ ไม่สดใสเหมือนฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ แดงเข้มประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างสีเขียวอันนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับฤดูใบไม้ผลิมากกว่าค่ะ อันนี้เป็นผ้าพันคอของพี่โยนะคะ ยังไม่น่าจะหนาวถึงขนาดใช้ผ้าพันคอไหม ส่วนอันนี้เป็นถุงที่เอาไว้ใส่กางเกงนะคะ คือกางเกงขาสั้นอะไรของพี่โยคืออบแยกออกมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการซักก่อนค่ะ เสื้อนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเสื้อสเวตเตอร์นะคะ เป็นลักษณะนี้เป็น parka นะคะ hoodie นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้ อันนี้ก็ออกไปใช้ด้วย ส่วนอันนี้เป็นกระโปรงไหมพรมนะคะ ยังว่ายังไม่ใส่นะคะ ก็เดี๋ยวจะรอใส่ช่วงหน้าหนาว มันยังไม่ได้หนาวขนาดนั้น มันยังมีบางวันที่แดดออกนะคะ แล้วอากาศก็ร้อนนะคะ ก็จะเลี่ยงใส่ไหมพรมหนาๆในช่วงนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสเวตเตอร์นะคะ แล้วก็เป็น knit วันเป็น one piece เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวก็เอาไปใช้ อันนี้เป็นดาวนะคะ ยังไม่ใช้นะ เดี๋ยวจะ move ไปห้องนู้นละค่ะ เสื้อผ้ากองนี้นะคะก็คือเป็นพวกกางเกงขาสั้นนะคะที่พี่โยเขาใส่ แล้วก็คือใส่ซ้ำนะคะ ยังไม่ได้นำไปซักนะ ก็เลยแยกออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะคัดแยกนะคะ แล้วก็ซักก่อนที่เราจะเก็บเข้าตู้ค่ะ เสื้อผ้าโซนนี้นะคะที่แขวนไว้ก็คือเราเริ่มที่จะใช้เป็นประจำนะคะในช่วงนี้แล้วนะคะ ก็เอามาแขวนไว้เพื่อไม่ให้เป็นรอยนะคะ แต่ก็มีบางอันนะคะ อย่างตัวนี้เป็นแขนสั้น เราก็บางวันนะคะ มันก็ยังไม่ได้แบบช่วงกลางวันมันก็ยังร้อนอยู่นะคะ ก็จะใส่เป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็ อาจจะใส่เสื้อคลุมนะคะ หรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้นะคะ คลุมทับอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการประหยัดไม้แขวนเราก็แขวนไว้สองตัว ส่วนกางเกงนะคะ ก็ยังมีบางตัวที่อ๊คยังไม่ได้เอาตัดสินใจที่จะเก็บเข้าตู้อย่างถาวรนะคะ เพราะว่าก็ยังลังเลอยู่นะคะ ยังสามารถใส่ได้อย่างตัวนี้เป็นมันจะบางนิดนึง แต่ว่ามันเป็นอ่า เป็นนิดนะคะ เป็นไหมพรมนะคะถัก ก็ยังใส่ได้ในช่วงที่แบบอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้นะคะ ยังใส่ได้อยู่ และนี่นะคะก็ทำการนะคะสลับผลัดเปลี่ยนนะคะเสื้อผ้านะคะให้ตรงกับฤดูกาล ก็ได้นำเสื้อผ้านะคะที่เป็นฤดูร้อนนะคะพวกเสื้อผ้าบางๆนะคะเสื้อแขนกุดนะคะหรือว่าเสื้อซีทรูหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะเก็บเข้าตู้ไปเรียบร้อยแล้วก็นำเสื้อผ้านะคะที่ป้องกันความหนาวนะคะออกมา ไว้นะคะใน closet เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการนะคะหลักการง่ายๆของโอ๊คก็คือว่าเน้นที่ให้นะคะเราสามารถหยิบเปลี่ยนได้ง่ายเลยทันทีนะคะอย่างที่โอ๊คบอกไปตอนแรกนะคะโอ๊คก็จะใส่เสื้อผ้านะคะเป็นตะกร้าตะกร้าไว้นะคะ แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนนะคะเราก็สามารถเอาตะกร้านะคะที่เป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะเก็บเข้าตู้แล้วนำตะกร้านะคะที่เป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะออกมาสลับผลัดเปลี่ยนได้ทันทีค่ะที่สำคัญนะคะเราต้องไม่ลืมนะคะที่จะทำการซักผ้านะคะให้สะอาดเรียบร้อยก่อนเก็บเข้าตู้ค่ะเพราะไม่งั้นเสื้อผ้าของเรานะคะอาจจะเป็นรูได้ค่ะ การที่เรานะคะไม่ซักผ้านะคะนำเสื้อผ้าที่ใส่แล้วนะคะพับเก็บเข้าตู้เลยนะคะ จะทำให้มีแมลงนะคะมากินคราบเหงื่อใครนะคะหรือคราบสกปรกที่อาจจะเป็นคราบอาหารที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าของเรานะคะแล้วเราพับเก็บเข้าไปเลยก็จะมีแมลงนะคะมากินคราบเหล่านั้นนะคะจนเสื้อผ้าของเราเป็นรูได้ค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะซักเสื้อผ้าก่อนที่จะเก็บเข้าตู้นะคะ และต่อมานะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้านะคะโดยเฉพาะเสื้อผ้าสีขาวนะคะของเรานะคะกลายเป็นสีเหลืองเมื่อต้องการหยิบออกมาใช้นะคะนั่นก็คือเราควรที่จะ นำเสื้อผ้านะคะใส่ถุงผ้านะคะซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านร้อยเยนนะคะหรือว่าถ้าไม่มีเราสามารถดัดแปลงโดยการเอาผ้าคลุมเตียงนะคะมาคลุมเสื้อผ้าสีขาวๆของเราไว้นะคะก่อนที่จะเก็บเข้าตู้โดยเฉพาะนะคะตู้ไม้นะคะอาจจะมีคราบแลกเกอร์นะคะเวลาที่โดนความร้อนหรือว่าโดนก๊าซเนี่ยคราบแลกเกอร์นั้นก็จะระเหยออกมาติดเสื้อผ้าเราทำให้เสื้อผ้าของเรานะคะกลายเป็นสีเหลืองได้ค่ะ และนะคะการป้องกันไม่ให้เสื้อผ้านะคะเกิดสีด่างคือควรเลี่ยงนะคะการเก็บเสื้อผ้านะคะไม่ให้โดนแสงแดดนะคะก็คือตู้หรือว่าอะไรก็ควรจะห่างจากหน้าต่างนะคะไม่ควรให้โดนแดดโดยตรงเพราะว่าแสงแดดนั้นนะคะอาจจะมาทำให้สีเสื้อผ้าของเราซีดนะคะรวมไปถึงนะคะการตากผ้านะคะถ้าเป็นเสื้อผ้าสีประมาณ อ่า เขาเรียกอาวายอิโรนะคะก็คือสีจะแบบสีจะหม่นๆนะคะเป็นน้ำตาลหม่นๆสีหม่นๆอะไรแบบนี้นะคะก็ ยิ่งแล้วก็สีแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะคือถ้าเราตากแดดนะคะโดยตรงนะคะตากแดดแรงๆนะคะส่วนโซนนี้จะโดนแดดเยอะนะคะมันก็จะทำให้สีสีของเราซีดค่ะแต่นี้พี่โยน่าจะใส่มาเป็นสิบปีแล้วนะคะเขาก็ มันก็ควรจะซีดได้ละค่ะ แต่ว่าเพื่อเลี่ยงนะคะ ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้กับเสื้อผ้าที่เรารักนะคะ เราก็ซักนะคะ เราก็ตากในร่มค่ะ วันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับการสลับผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ตรงกับฤดูกาลของอ๊คค่ะ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ